กัปตันกับผู้ช่วยกัปตันก็จะทำงานร่วมกันตลอดเวลานะครับ ซึ่ง กัปตันนั้นถือว่า เก่งนะครับ เก่งบวกอาวุโสนั่นหมายความว่าอายุก็มากกว่านะครับ ก็จะทำให้กัปตันต้องเหนื่อยนะครับ ซึ่งผู้ช่วยกัปตันแน่นอนครับ อนาคตก็ต้องเป็นกัปตันนะครับ การฝึกฝนวิทยายุทธความเก่งความชำนาญก็จะเก่ง มากขึ้นทุกวันนะครับ แต่ว่าวัยนั้นอ่อนกว่าอย่างแน่นอนนะครับ ก็นั่นผมเป็นการเปรียบเปรยให้เห็นว่าในระบบ NGV TFC นั้นเป็นผู้ช่วยกัปตันนะครับ ก็ สำหรับความเก่งของ ผู้ช่วยกัปตันหรือ NGV TFC นั้นนะครับ ก็ ขณะนี้นะครับทำงานแทน NGV ได้ถึง 80-99% แล้วนะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่า ในส่วนของกัปตันนั้นนะครับ เกือบที่จะไม่ต้อง ทำงานเลยนะครับ เกือบจะหลับได้เลยนะครับ เรียกว่าจะใช้เฉพาะใน ช่วงของการฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ครับ การเปรียบเปรยนั้นนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ ว่ากัปตันนั้นนะครับ จะ ขึ้นมาทำงานหนักในช่วงของการออกตัวนะครับ หรือการ บินและ ขาลงนะครับ ซึ่ง หลังจากลอยตัวแล้วผู้ช่วยกัปตันก็ทำงานเป็นหลักนะครับ ซึ่ง timing นั้นนะครับ ในช่วงของการเดินทางนั้นนะครับ ในช่วงออกตัวโดยพื้นฐานแล้ว รถก็จะใช้งานน้อย เช่นเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์สูงนะครับ ซึ่งในระบบ NGV TFC นั้นนะครับ ก็ หลังจากติดตั้งไปแรงบิดก็จะบวกขึ้นมาอย่างมหาศาลนะครับ ขณะนี้ผมขับ NGV TFC 7 อยู่นะครับ เราคงใช้เกียร์ที่ 6 อยู่นะครับ ยัง ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจาก 20 กิโลก่อนนะครับ เราเริ่มต้นจากวงแหวนรังสิตนครนายกนะครับ เข้าสู่บางปะอินนะครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นไฮไลท์เหมือนกับทุกๆวิดีโอที่เราได้ทดสอบมานะครับ ก็คือเราจะขับเกียร์เดียวนะครับ ในช่วงยูเทิร์นและการขึ้นสะพานนะครับ ที่มีความลาดชันนะครับ โดยที่ใช้รอบต่ำนะครับ และก็ความเร็วต่ำดูว่า รถคันนั้นจะเคลื่อนตัวไปได้หรือไม่นะครับ สำหรับ BT 2.2 นั้นนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ ความจุลูกสูบค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่ามาพัฒนาในเรื่องของ การรีดอากาศจากเทอร์โบนะครับ การเสิร์ฟอากาศจากเทอร์โบที่เหนือชั้นกว่านะครับ และก็ ในระบบ common rail นั้นการยิงเชื้อเพลิงให้มีความชาญฉลาดนะครับ เกิดการผสมอากาศและเกิดเปลวไฟที่แข็งแรงนะครับ ครับก็ถือว่าเครื่องยนต์ ความจุลูกสูบเล็กนะครับแรงบิดนั้นนะครับในรอบต่ำก็จะเสียเปรียบใน รถที่เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับไม่ทราบว่าจะหน้าแตกหรือไม่นะครับว่าในขณะที่เราขับรอบต่ำๆยูเทิร์นนั้นนะครับโดยที่ใช้เกียร์ 8 นั้นเครื่องยนต์จะมีอาการเสียงน็อกหรือการสะดุดของรถหรือไม่นะครับถ้ารถนั้นสะดุดแน่นอนครับกล้องผมก็คงจะต้องสะเทือนไปด้วยเพราะว่าผมได้ถือกล้องและถ่ายด้วยตนเองนะครับ ครับ เอาละครับซึ่งจุดนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของการทดสอบในทุกๆเที่ยวของเรานะครับเราจะไม่มีการเหยียบคลัตช์นะครับนี่ครับผมปล่อยคลัตช์ว่างนะครับและก็ขณะนี้ผมก็อยู่ที่ ความเร็วประมาณ 40 นิดหน่อยนะครับและก็รอบอยู่ต่ำกว่า1,000 รอบนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ผมไม่ได้ใช้คลัตช์นะครับไม่ได้แตะคลัตช์นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ผมต้องรับภาระในการขึ้นเดินข้างหน้าด้วยนะครับโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนเกียร์นะครับยังคงเป็นเกียร์